สวัสดีครับนักเรียนวันนี้อยู่กับทัศนศิลป์ 6 นะครับ พบกับครูคิม สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะเจอหัวข้อสีคู่ตรงข้ามนะครับ สีคู่ตรงข้ามก็คือ สีที่ตัดกันนะฮะเป็นสีที่มีค่าความเข้มของสีตัดกันอย่างรุนแรงนะฮะในทางปฏิบัติไม่นิยมมาใช้ร่วมกัน เพราะจะทำให้สีแต่ละสีไม่สดใสเท่าที่ควรนะครับ สีคู่ตรงข้ามมีอะไรบ้างได้แก่สีคู่ที่ 1 ก็คือสีเหลืองและสีม่วงนะครับ ต่อมาสีแดงคู่ตรงข้ามกับสีเขียวนะครับ และสีน้ำเงินตรงข้ามกับสีส้มนะอาจจะมีในส่วนของสีส้มเหลืองกับม่วงน้ำเงินเพิ่มเข้ามานะครับ ส้มแดงและเขียวน้ำเงินสุดท้ายก็เขียวเหลืองกับม่วงแดงนั่นเอง นะครับ การใช้สีกัดงานออกแบบนั้นอยู่ที่ว่านักออกแบบมีจุดมุ่งหมายใด ที่จะสร้างความสนใจนะฮะความเร้าใจต่อผู้ดู เพื่อให้เข้าถึงจุดหมายที่ตนต้องการนะครับ ภาพตัวอย่างก็คือเป็นการใช้ลักษณะสีคู่ตรงข้าม หรือเป็นการออกแบบลักษณะตัวละครต่างๆนะคะในส่วนของเทคนิคสีใช้หลักการสีคู่ตรงข้ามนั่นเอง เพื่อทำให้ภาพนั้นมีจุดเด่น และสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ให้นักเรียนสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์ โดยใช้สีคู่ตรงข้ามนะครับ และหลักการก็คือดังตัวอย่างที่คุณครูแนบเป็นวิดีโอมาให้ดูเมื่อสักครู่นะครับ เราก็ทำการร่างภาพปกติเลยแล้วลงด้วยสีโปสเตอร์นั่นเอง แต่หลักการของสีก็คือกำหนดให้ใช้ชุดสีคู่ตรงข้ามอยู่ที่ว่านักเรียนจะเลือกคู่สีไหนมาใช้สำหรับงานของเรานะครับ โอเคสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ